สวัสดีจ้า มาพ้อกับแก้มช่อง MeYada พากินเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินเมนูของหวาน มันมีชื่อว่าเผือกหิมะเชื่อมจ้า เป็นก้อนเผือกทุบมาจ้ะ เป็นเผือกหิมะเชื่อม ได้มาจากพาหุรัด มื้อนี้ไปย่างพาหุรัดหาซื้อชุดไทยให้ลูกจ้า อ่า ซื้อชุดไทยใส่งานวันภาษาไทยของโรงเรียนเนาะจ้ะ ก็เลยเหลือบไปเห็นร้านกล้วยปิ้งมันปิ้ง ก็เลยแบบเอ๊ะอันนี้แปลกๆบ่เคยกิน ก็เลยเลือกตัวนี้มาลองกินเบิ่งจ้ะว่ามันเป็นจั่งใด เผือกหิมะ มีน้ำจิ้มราดนำจ้ะ ราดเลยเนาะมามากินนำกันจ้ะ ก้อนนี้ นี่ราดละจ้ะ ก้อนนี้เจ็ดสิบบาท ไอ้ตอนซื้ออะเขาเจ้ามัดแพ็กเกจแบบว่ามัดถุงพลาสติกธรรมดาเลยจ้ะมัดคู่กัน ขายเป็นไส้จ้ะไส้นี่เจ็ดสิบบาท ก็เลยลองซื้อมากินเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะจ้ะมันสิเป็นจั่งใด เผือกหิมะ เผือกหิมะเชื่อม อืมแซ่บจ้า <laughs> โหยคือแซ่บแท้ แต่ตอนไปย่างพาหุรัดนะซื้อกล้วยปิ้งกินจ้ะกล้วยทับอะเนาะเหลือบไปเห็นก็เลยเอ้ยลองซื้อนี่กลับบ้านมากินเบิ่งแต่มองไปเห็นน่ะน้ำน้ำเชื่อมเขาเจ้าอะจ้ะใส่เป็นหม้อเดียวกัน แบบว่าเอาไว้ราดกล้วยทับ มันทับ เผือกทับ อุ๊ยแซ่บอืมซื้อม่วนเนาะจ้ะซื้อเผือกหิมะกรอบนอกนุ่มในก็ว่าได้จ้ะเพราะว่า หนังของเผือกมันกรอบๆจ้ะข้างในมันก็สินุ่มๆได้ให้นิยามแล้วว่ากรอบนอกนุ่มในลืมถามคนขายจ้ะว่ามันเป็นของจังหวัดใดภาคใดประเทศใด อืม ร้านที่แก้มไปอ่ะมันมีสองราคาจ้ะ ใส่เจ็ดสิบบาทกับร้อยหนึ่ง เป็นราคาที่แพงที่สุดในบรรดาวางข้างๆกล้วยจ้ะ กล้วยไม้ละสิบแต่อันนี้ก้อนละเจ็ดสิบกับก้อนละร้อย อยากลองก็เลยลองซื้อมากินเบิ่งจ้ะ อืม รสชาติก็คล้ายๆมันบ้านเราอะจ้ะ มันม่วงมันเหลืองอะจ้ะ เพิ่มความแซ่บเข้าไปก็ตรงน้ำจิ้มมันนี่ล่ะจ้ะ น้ำเชื่อม อืม บ่รู้ว่าหม้องอื่นมีขายอยู่บ่จ้าแบบเนี้ย แต่มื้อนี้ไปพาหุรัดเลยลองซื้อมาเบิ่งจ้ะ กินหม้องกรอบๆมันก่อนจ้ะ อืม แซ่บทุกส่วนเลยจ้ะ เอาละจ้าใครอยากลองซิม เผือกหิมะกะลองไปหามาซิมแบบแก้มด้วยจ้ะแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะ คลิปนี้ขอจบลงเท่านี้ได้อจ้าเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้อจ้าเด้อขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ